สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสายฟ้าพายุตัดผมเปลี่ยนลุคใหม่เรียกได้ว่าบุตรชายทั้งสองคนของแม่ชมนั้นเริ่มที่จะโตเป็นหนุ่มกันแล้วแม้ว่าจะทำอะไรต้องให้เด็กๆได้ตัดสินใจทำเองซึ่งเมื่อก่อนนี้เวลาจะตัดผมให้ทั้งสองคนแม่ชมก็จะเป็นคนตัดเองแต่ในขณะนี้ไม่ได้แล้วต้องจ้างช่างมาช่วยอีกแรงแล้วแม่ชมจัดให้แบบหล่อๆพาเด็กๆตัดผมเปลี่ยนลุคใหม่สายฟ้าระเริงมานั่งบนเก้าอี้ตัดภาพมาที่พายุอาการฟ้องหนักมากซุปตาสายฟ้าพายุบุตรชายสุดที่รักของชมพู่อารยากับน็อตวิสรุตที่ตอนนี้อายุสี่ขวบแล้วแล้วกำลังจะได้เป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องสาวในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าล่าสุดกับภาพที่น่ารักที่แม่ชมขอวางกรรไกรแล้วและจัดความหล่อให้กับสายฟ้าพายุกันแบบถึงบ้านเลยทีเดียวด้วยการพาช่างมืออาชีพมาเปลี่ยนลุคให้เด็กๆจากภาพจะเห็น feeling ของทั้งคู่ระหว่างตัดผมไม่เหมือนกันเลยพี่สายฟ้าดูจะ enjoy ในการเสริมหล่อครั้งนี้สุดๆพระนั่งตัดไปก็แจกยิ้มสดใสให้พี่ๆใจละลายเกินไปเลยตัดภาพมาที่หนุ่มน้อยพายุที่ระหว่างกำลังตัดผมนั้นอาการฟ้องออกมาได้น่ารักมากๆจนพี่ๆถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เลยทีเดียวสุดท้ายออกมาหล่อกันแพ็คคู่เลยทีเดียวครับโตแล้วแม่ไม่ต้องแล้วครับสายฟ้าพายุเข้าร้านตัดผมได้แล้วแบบไม่งอแงเลยพี่ๆกดไลค์ให้กับความหล่อรัวๆกันไปเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ